แตงกวาเผยภาพพ่อยิ้มไม่หยุดตั้งแต่ตัดผมสั้น ลั่นเหมือนภูมิใจได้ลูกชาย คิดถึงลูกชายมากรีบกลับไปรับจากบ้านต่างจังหวัดแล้ว แตงกวาจิรพรขับรถกลับไปรับน้องเลโก้ ลูกชายที่บ้านพ่อแม่ที่ต่างจังหวัด หลังพาลูกไปฝากไว้ช่วงปิดเทอม โดยแตงกวาเผยภาพขับรถไปคนเดียว ขณะที่เอพศินบอกว่าไปคนเดียวค่อยๆขับนะครับ แวะพักบ่อยๆ เสียดายติดงานไม่งั้นไปรับไอ้แสบด้วยละ แตงกวายังเผยภาพลูกชายไปเที่ยว พร้อมทั้งโพสต์คลิปรัวๆ หอมลูกชายสุดคิดถึง น้องเลโก้ก็สนุกสนานมากๆ ไปเที่ยวเล่นกับแม่ เที่ยวทั้งธรรมชาติ เที่ยวกันแบบบ้านๆ กินน้ำอัดลมใส่น้ำแข็งแบบใส่ถุงมัด ที่ไม่ค่อยจะได้เห็นกันแล้วในปัจจุบัน ก่อนจะขับรถกลับกรุงเทพกับลูกชาย ล่าสุดแตงกวายังโพสต์ภาพลุคผมสั้นเท่ๆในปัจจุบัน กับภาพอดีตผมยาวกับคุณพ่อ พร้อมเผยแคปชั่นติดตลกว่าตั้งแต่ตัดผมสั้นดูพ่อยิ้มไม่หยุด เมื่อเจอหน้าความรู้สึกเหมือนภูมิใจที่ได้ลูกชายจริงๆ โดยคนเข้ามาแห่คอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่า ลุคผู้หญิงผมยาวก็สวย ลุคผมสั้นก็หล่อ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด